สวัสดีจ้า สาวภูปอสวัสดีทุกท่านจ้า วันนี้เด้อจ้าก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า หรือว่าตรงกับวันเสาร์นั่นเองจ้า วันนี้เด้อจ้า สาวภูปอก็มีแนวทาง เลขให้โชค มาฝากทุกท่านแล้วก็มาฝาก เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า วันนี้ก็ได้แนวทางเลขให้โชค มาจากท่านผู้ใหญ่ใจดี ที่ท่านมีความเมตตา ส่งมาให้สาวภูปอได้ทำคลิปในวันนี้จ้า นั่นก็คือ ท่านอาจารย์โชคดีจ้า ท่านอาจารย์โชคดี งวดนี้ท่านก็ให้ทั้งวิ่งบนวิ่งล่างและก็เลขจับคู่จ้า งวดนี้ท่านอาจารย์โชคดีก็ให้แนวทางมาแล้วเด้อจ้า สำหรับวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า หรือว่าวันที่หนึ่งตุลาที่จะถึงนี้จ้า วันเลขออกนั่นเองจ้า วันนี้ท่านอาจารย์โชคดี ท่านให้ตัวไหนมาดูกันเลยจ้า วิ่งบน ท่านก็ได้ให้ห้าเลยจ้า ห้าตัวเดียว ห้าเน้นๆ วิ่งบนห้าหรือว่าวิ่งบนห้านั่นเองจ้า ส่วนเลขจับคู่นั่นก็คือ แปดห้า หรือห้าแปดนั่นเองจ้า ห้าแปด ห้าเก้า นี่เด้อจ้า เลขจับคู่นั่นก็คือ ห้าแปด ห้าเก้า ส่วนเลขวิ่ง หรือว่าเลขวิ่งบนนั่นก็คือ เลขห้าจ้า เลขตัวเดียวที่เป็นเลขวิ่ง ต่อมาเด้อจ้า วิ่งล่างนั่นก็คือ เลขหกเลยจ้า สำหรับวิ่งล่างเลขตัวเดียววิ่งล่าง หกตัวเดียวเลยจ้า ต่อมาเลขจับคู่เด้อจ้า นั่นก็คือ ห้าหนึ่งแล้วก็หกหนึ่งจ้า วิ่งล่างนั่นก็คือเลขหก ที่เป็นเลขวิ่งเลขตัวเดียวในวันนี้จ้า สำหรับแนวทางของท่านอาจารย์โชคดี วิ่งล่างหก ส่วนจับคู่นั่นก็คือ ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ส่วนวิ่งบนนั่นก็คือ ห้าตัวเดียวเลยจ้า เลขวิ่งนั่นก็คือเลขห้า ส่วนเลขจับคู่นั่นก็คือ ห้าแปด ห้าเก้า นี่ก็เป็นแนวทางของท่านอาจารย์โชคดีจ้า ที่ท่านได้มีความเมตตา ในวันนี้เด้อจ้า ในงวดนี้ ถ้าหากท่านใดชอบตัวไหนก็สามารถไปตามกันได้เลยจ้า หรืออาจจะแคปหน้าจอไว้ เพื่อไปตามต่อก็สามารถแคปไปได้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้เด้อจ้าก็เป็นแนวทางการวิเคราะห์เลขเพื่อความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นจ้า บ่สนับสนุนการพนัน และก็บ่สนับสนุนให้เล่นการพนันจ้า แต่หากท่านใดชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องสาวภูปอแหน่เด้อจ้า สาวภูปอสวัสดีจ้า